สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ OhBIGz Channel อีกแล้วนะครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมหลังจากที่ผมกลับมาจากอเมริกานะฮะก็นี่เป็นสดสดร้อนๆเลยนะตอนแรกกะกลับมาก็ว่าจะนอนซะหน่อยแต่ว่าแพ็คนี้มันออกมาอีกแล้วครับผม com2us ผลิตแพ็คดูดตังเราออกมาอีกแล้วนะฮะก็คือแพ็ค Special Legendary Package นะครับผม Legendary Package เลยนะเว้ยก็เลยว่าไหนๆก็จะเติมแล้วใช่ป่ะก็ว่าจะรีวิวซะหน่อยครับผมว่ามันคุ้มไหมอะไรยังไงลองเผื่อจะช่วยหลายๆคนตัดสินใจได้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแพ็คนี้มันมีอะไรกันบ้างนะผมก็คือ Legend 1ใบแสงมืด2ใบแล้วก็เดวิมอน3ตัวเพชรอีก 2,000 นะครับผมแล้วก็ Mana Stone อีก 300,000 Energy อีก200แล้วก็ Boost EXP คูณ2อีก3อันนะครับ12ชั่วโมงอีก3อันก็ถามว่ามันคุ้มหรือเปล่าเนี่ยเอาง่ายๆนะผมแพ็ค 3,500 นะเดี๋ยวจะลองเทียบดู 3,500 บาทเนี่ยปกติเราจะได้เพชรประมาณสัก 2,000 ถึง 3,000 เพชรอยู่แล้วใช่ป่ะซึ่งไอ้ 2,000 ถึง 3,000 เพชรเนี่ยมันก็จะมีของแถมแต่ละแพ็คไม่เหมือนกันอย่างแพ็ค Legend เนี่ยมันก็จะแถม Legend 1ใบใช่ป่ะอย่างแพ็คแสงมืดเนี่ยมันก็จะแถมแสงมืดประมาณสัก3ใบป่ะใช่ป่ะเท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยไอ้แพ็คใหญ่สุด 3,500 เนี่ยมันจะแถม3ใบส่วนไอ้เดวิมอนเนี่ยมันจะเป็นแพ็คพิเศษหน่อยนึงก็คือมันจะ 1,750 บาทมั้งซึ่งมันจะแถมเดวิมอน3ตัวกับเพชรเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้ครับผมแล้วก็ไอ้แพ็คเนี้ยมันก็ให้เพชรอีก 2,000 เพราะฉะนั้นแพ็คเนี้ยเหมือนรวมเอาแพ็คนู้นแพ็คนี้แพ็คนั้นต่างๆเนี่ยเข้ามารวมกันครับผมแล้วก็ไอ้ข้างล่างเนี่ย Mana Stone Energy EXP Boost เนี่ยผมถือว่ามันเป็นของแถมอยู่แล้วอันนั้นอาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะเพราะไอ้ Mana Stone 300,000 เนี่ยรี Energy แป๊บเดียวก็ได้แล้วแหละ Energy 200เนี่ยใช้แป๊บเดียวชั่วโมงเดียวไม่ถึงชั่วโมงก็หมดแล้วส่วนไอ้ EXP Boost อีก12ชั่วโมงเนี่ยพวกผู้เล่น high-end หลายๆคนเนี่ยมีมันอยู่ยังไม่ค่อยจะได้ใช้เลยครับผมว่าไม่รู้จะใช้ทำอะไรอ่ะถ้าไม่มีมอนปั้นอ่ะบางทีปล่อยจนหมดเวลาไปเลยก็มีนะฮะประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ที่ไม่จะพลาดไม่ได้ก็คือไอ้แพ็คเนี้ยมันเหมือนแพ็คที่บังคับซื้อนะเว้ยเพราะว่ามันมีไอ้อนุสาวรีย์นี่เว้ยมันคืออนุสาวรีย์แห่งกาเลนฟอเรสต์เมื่อกี้ผมไปอ่านนิดๆหน่อยๆมาแล้วมันก็คือแปลเป็นไทยแบบโง่ๆเลยนะมันก็คืออนุสาวรีย์แห่งไอ้กาเลนเนี่ยซึ่งไอ้กาเลนเนี่ยมันคอยปกป้องเป็นผู้พิทักษ์ป่าศักดิ์สิทธิ์นะครับผมซึ่งไออนุสาวรีย์เนี้ยมันเป็นไอคล้ายๆโฮโลแกรมอ่ะมันคงเหมือนไอเสามังกรเสาเนโคเสาโกเลมอ่ะซึ่งมันเป็นโฮโลแกรมขึ้นมาได้นะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวคงเติมแหละคงไม่รอดผมหรอกไอแพ็คเนี้ยนะเพราะว่าเพชรของผมเนี่ยเหลือ 1,200 กับอีกกี่วันวะเนี่ยวันนี้วันที่13ใช่ป่ะเหลืออีกประมาณ17วันกว่าจะสิ้นเดือนซึ่งเพชร 1,200 ไม่น่าจะพออยู่แล้วนะฮะยังไงผมก็ต้องเติมอยู่แล้วตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นผู้เล่นสายเติมแบบเท่าที่จำเป็นนะครับผมจะไม่เติมพร่ำเพรื่อจะไม่มีการเปิดอัดมอนเด็ดขาดบอกตัวเองเป็นรอบที่พันนะครับผม สู้ๆบอกตัวเองไว้อย่าเติมพร่ำเพรื่อเติมเท่าที่จำเป็นแล้วเราจะเล่นเกมนี้อย่างมีความสุขไม่เจ็บปวดมากนะฮะต้องใช้คำว่าไม่เจ็บปวดมากเพราะว่ามันก็ยังเจ็บปวดอยู่ดีเวลาได้มอนกากๆนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเติมกันเลยดีกว่าก็นี่เลยครับผมสปอนเซอร์ของเรานะฮะ Power Pay ใครคิดจะเติมเงินเนี่ยกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมแล้วก็บอกว่า OhBIGz สุดหล่อแนะนำมานะครับผมจะได้ส่วนลดอีก 10% ก็คือไอ้แพ็คเนี้ยราคา 3,500 ใช่ป่ะใครที่เติมกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปแล้วไปเติมเงินกับ Power Pay เนี่ยแล้วบอกว่า OhBIGz สุดหล่อแนะนำไปเนี่ยจะได้เติมได้ในราคาประมาณ 3,100 กว่าๆนี่แหละคือเติมได้ถูกกว่าราคาที่เห็นในเกมเอาง่ายๆนะฮะตามนั้นเลยก็อย่าลืมละกันใครคิดจะเติมเงินคิดเติม Power Pay ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นแพ็คนี้ก็ได้จะแพ็คไหนแพ็คอะไรในเกมก็ได้ Power Pay จัดให้ได้หมดถูกกว่าความเป็นจริงในเกมนะฮะโอเคตามนั้นเดี๋ยวผมขอไปเติมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแพ็คนี้มันจะได้ตัวอะไรแล้วก็ไออนุสาวรีย์กาเลนเนี่ยผมก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละว่ามันจะได้ตัวอะไรนะไออนุสาวรีย์เนี่ยมันที่ผมบอกว่าแพ็คนี้มันบังคับซื้อเพราะว่าอนุสาวรีย์เนี่ยพอหมดเวลาของแพ็คนี้ไปอ่ะมันก็จะหมดไปเลยเว้ยอย่างคล้ายๆใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยมันก็คือแบบไอตัวเนี้ยไอยักษ์ตัวเนี้ยไอยักษ์ตัวเนี้ยมันก็ออกมา2เดือนก่อนใช่ป่ะพอมันหมดแล้วมันก็หมดไปเลยครับผมเพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Summoner เนี่ยพลาดไม่ได้นะผมสำหรับแพ็คที่มันออกมันเหมือนบังคับซื้ออ่ะสำหรับใครที่จะสะสมอะไรตัวพวกนี้เนอะแต่จริงๆไอตัวพวกนี้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์นานาสาระอะไรหรอกคือมันมีไว้แค่สะสมเท่านั้นนะก็ประกอบการตัดสินใจแล้วกันไอแพ็คเนี้ยหลอนบอกว่ามันมา2เดือนทีนะครับผมก็ลองคิดลองคำนวณดูแล้วกันว่าจะเติมคุ้มดีไม่คุ้มดีนะฮะก็เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมขอลาไปเติมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับผม โอเคครับผมกลับมากันแล้วนะครับผมยังไม่ทันถึง3นาทีเลยนะ Power Pay จัดให้ครับผมก็เมื่อกี้บอก ID Password ไปแล้วก็บอกว่าจะเอาแพ็กเกจไหนนะฮะแล้วถ้าโอนตังเรียบร้อยแล้วเนี่ย3นาทีเห็นผลครับผมก็แต่ว่าอย่าไปให้ ID Password กับใครมั่วๆซั่วๆนะผม Power Pay เนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์ของผมผมรับรองได้เพราะว่า PF นัดโยผมหรือว่าปูหรือว่าใครก็ตามหลายๆคนเนี่ยก็เติมกับ Power Pay นี่แหละเพราะว่ามันเติมได้ถูกกว่าราคาที่เห็นในเกมนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่าตอนนี้เราซื้อเรียบร้อยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้าง โอเคนี่ครับผมอนุสาวรีย์กาเลน Protector นะฮะผู้ปกป้องป่าศักดิ์สิทธิ์รับมาอันที่1เย้ตั้งได้เลยว่ะตั้งได้เลยว่ะตรงไหนดีตรงนี้ละกันจัดให้โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะผมว่า ไอกาเลนมันทำอะไรได้บ้าง เป็นหมาโอ้ยโอ้ยโอ้โห เอาใจพี่ไปน้องแต่มันมีแค่นี้เหรอวะ โอเค ก็เป็นอีนุน้ำนะครับผม อีกาเลนนี่เป็นอีนุอะไรวะเนี่ยอีนุรู้สึกว่าจะเป็นอีนุน้ำนะครับผม โอเคก็มีแค่นี้ละกันครับผมสำหรับผมว่ามันก็เอาตรงๆนะผมว่าผมเฉยๆว่ะ ผมเฉยๆนะฮะมันเหมือนอนุสาวรีย์แบบธรรมดาเนอะแต่ใครคิดว่ามันอลังการมันก็คงอลังการแหละโอเคแต่ว่ากาเลนไว้ก่อนกาเลนไว้ก่อนเรามากดรับอาร์คไฟกันดีกว่านะครับผมอาร์คไฟ1 EA เดวิมอน3 EA แสงมืดเอาตัวอะไรดีอาร์คแสงกับ chimera มืดอีกอย่างละ1 EA แล้วก็เพชรอีก 2,000 รับมาเลยละกันแล้วก็ของต่างๆที่เหลือเนี่ยก็ผมถือว่าเป็นของแถมละกันอย่าไปคิดมากครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะประมาณนั้นนะฮะโอเคมาไม่ต้องพูดเยอะครับผมคนจริงไม่ต้องพูดเยอะ ไปที่ Channel 12 Channel มาซาระทาวนะผมมาซาระทาวของเรานี่เอง มา ไม่ต้องพูดเยอะมา โอ้ยบอกได้เลยว่าเสียวมากๆ OhBIGz ผู้ล่าอาร์คไฟในตำนานเดี๋ยวเราจะเปิดอะไรกันก่อนเรามีให้เปิด3ใบก็คือแสงมืด2กับ Legend 1นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้เราอยู่ Channel 12แล้วใช่ปะแสงมืด2ก่อนเลยครับผมนับ1 2 3แล้วลั่นเลย1 2 3ไป โอ้ยแฟงมืดไอ้บ้าเอ้ย ห่างไกลกับ chimera มืดไหลสุขุม ไป แม่งเอ้ยโอ้โหมีมืดโอ้โหมืดมนเหมือนอนาคต OhBIGz เลย หลายๆคนแพ็คนี้อาจจะคุ้มโคตรๆเพราะว่าแสงมืดผ่าหรือว่า Legend ได้5ดาวเนี่ยคุ้มไม่คุ้มเนี่ยเอาจริงๆนะไอ้แพ็คเนี้ยคุ้มไม่คุ้มแม่งวัดกันตรงนี้เว้ยวัดกันตรง Legend วัดกันตรงแสงมืด2ใบนี้แหละได้โปรดได้โปรด5ดาวไม่ซ้ำตอนนี้ไม่ต้องอาร์คไฟแล้วก็ได้ขอ5ดาวไม่ซ้ำนะจ๊ะ นิ้วนำโชคครับผม เทพเจ้าแห่งความซวยไม่เอาแบบนี้นะจ๊ะ5 4 3 2 1
Kidding.
Monster kill.
Do it for you.
Monster kill.
ลำบากสกอร์ส้มกูจนได้ลำบากสกอร์ส้มกูจนได้ฮะ ขอหนึ่งผ่าขอหนึ่งผ่าแล้วจะหยุดสัญญา ขอหนึ่งผ่า อย่าหมดนะเว้ยอย่าหมดกองนะเว้ย เย็ดเข้
'Cause you're all I need.
เฮ้ย คงรู้แล้วใช่ป่ะว่าผมจะบอกว่าแพ็คนี้มันคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะฮะทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมว่าแพ็คนี้มันคุ้มไม่คุ้มเยียดเปียดบอกได้คำเดียวว่าเยียดเปียดนะครับผมโอเคก็ผมเปิดได้ประมาณนี้ครับผมแต่หลายๆคนก็คงเปิดได้5ดาวบ้างแสงมืดหลายๆคนเปิดได้แสงมืด5ดาวด้วยผมเห็นในกลุ่มแล้วทำไมมันออกมาเป็นอย่างนี้ว่าของผมเนี่ยฮะเอาเหอะจริงผมน่าจะชินได้แล้วโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันของผมนะฮะยังไงก็ขอให้ทุกคนที่เติมเนี่ยโชคดีแล้วกันนะครับผมยังไงก็ส่วนผมเนี่ยก็ดูผมแล้วก็ดูเป็นกำลังใจผลักดันตัวเองแล้วกันว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคนที่เปิดไม่ได้อะไรเลยก็ยังมีเพื่อนนะฮะสู้กันต่อไปครับผมทุกคนเกมนี้ใจต้องเข้มแข็งจิตใจต้องอดทนเกมนี้สอนให้เราข้ามผ่านสิ่งร้ายๆไปได้นะครับผมโอเคสู้ๆยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมยังไงคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผมยังไงก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe OhBIGz Channel ด้วยละกันนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> แม่งเอ้ยสวยชิบเป่งเลย